พระชายา พระชายา
มีเหตุอันใดเหรอปอละเตียง
พระชายาร้องไห้
เจ้าอย่าสนใจข้าเลย เราพลัดบ้านพลัดเมืองมา ก็อดคิดถึงไม่ได้
ข้าพเจ้าคิดถึงบ้าน อยากจะไปเยี่ยมบิดาและน้องสาว จากกันมาหลายเดือน ไม่ได้ข่าวคราวเลย
เจ้าเป็นคนบ้านไหนเหรอ
บิดาข้าพเจ้าชื่อไปฟยู เป็นจ่าบ้านทุ่งหันสาวดี น้องสาวข้าพเจ้าชื่อเชงเสาบู
เชงสอบูเหรอ คงจะงามสู้เจ้าไม่ได้สินะ
เชงสอบูท่านข้าพเจ้า
ปละเตียงพี่สาวข้าพเจ้าอ่ะ งดงามกว่าผู้ใด จึงถวายตัวเป็นข้าหลวงในพระอัครเทวี
ไม่มีผู้ใดจะงามเกินท่านได้แล้วเชงสอบู และที่สำคัญ ไม่ใช่งามแต่เพียงรูปกายภายนอก ยังเปี่ยมด้วยน้ำใจ อุตส่าห์มาดูแลเอาใจใส่ข้าพเจ้าเมงจ่า ผู้ได้ไข้ในเวลานี้
ถ้าอย่างนั้นท่านก็รีบทานยาซะ จะได้หายไวๆ เหตุใดท่านทำเช่นนี้
ข้าพเจ้าเกรงว่าจะหายเร็วเกินไป เมื่อสบายดีแล้วจะไม่มีผู้ใดมาเอาใจใส่ข้าพเจ้า เชงสาบู
เมงจะพี่ท่านก็ช่างเป็นไปได้ ข้าพเจ้าไม่สนทนาด้วยละ
เฮ้ยได้ยินเสียงแจ้วแจ้วนึกว่าน้องท่านจับนกป่าได้ฮะ ที่แท้ก็เป็นนกน้อยในเรือนไปประยู นี่นะโบราณเขาถึงว่า ชายนะเปรียบเหมือนข้าวเปลือกโดยแท้
ที่ข้าพเจ้าหวานไปก็ใช้เพียงวาจา กล่าวเป็นเชิงเสน่หาเพราะให้มันสบายใจเท่านั้น
ข้าพเจ้าก็แปลกใจนะ ว่าทำไมนะผู้หญิงอ่ะเขาถึงได้มารุมรักแต่ท่านแต่เพียงผู้เดียวอ่ะ ที่ข้าพเจ้านี่เปล่าเปลี่ยวเดียวดายไม่ยักมีผู้ใดมาสนใจเลย เนี่ย ข้าพเจ้าสงสัยจะต้องขอเป็นศิษย์เรียนวิชารักกับบุเรงนองท่านแล้ว
<laughs> นี่จะเริ่มเรียนวันนี้เลยก็ได้
อืม ครูท่านเต็มใจสอนล่ะ แต่ไอ้ข้าสิผู้เป็นศิษย์นี่มันไร้วาสนาที่จะเรียนวิชานี้กับท่าน เพราะว่าจะมาขอไปดูลู่ทางในป่าได้ยินข่าวมาว่ามีช้างเถื่อนโขงใหญ่นะมันมาหากินอยู่ ก็เลยอดที่จะเรียนวิชารักกับครูท่านไม่ได้
บ้านข้าพเจ้าไม่เคยมีแพอย่างนี้ ผู้ใดอยู่ในนั้น
แม่นาง ข้าพเจ้าเอง ไอ้ถอยที่ไหนกันกลางวันแสกๆมานอนอยู่ได้ รีบเอาแพออกไปเดี๋ยวนี้ ยังนิ่งเฉยอยู่ได้ พวกเรา จับมันโยนออกไป เฮ้ย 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 เฮ้ย
พ่อท่านเร็วเข้าเกิดเรื่องใหญ่แล้วพ่อท่านไปเร็วเร็ว
เฮ้ยหยุดหยุดเดี๋ยวนี้นะนี่เกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
พ่อท่านมันผู้นี้เป็นใครบังอาจมาตีฝีพายหลวงมันจะต้องได้รับโทษ นะจะจะมามองหน้าอยู่ได้พ่อท่านต้องจัดการนะ ดูสิพ่อท่าน
เออถ้าไม่มีผู้ใดบาดเจ็บสาหัสเราก็อยากจะขอร้องให้เลิกแล้วต่อกันไปซะนะทั้งสองฝ่าย
ถ้าเช่นนั้นข้าพเจ้าจะถอยแพหลบไปจอดที่คูข้างทางให้
อ่ะดี
ถ้าเช่นนั้น ข้าเห็นแก่ท่านไปพยูนนะ
อ่ะดีขอบใจอ่ะงั้นเชิญท่านสินแจขึ้นไปคุยกันบนบ้านก่อนอ่ะเชิญเชิญ
เฮ้ย
เมงจะผู้นี้เป็นใครเชงสอบู
เป็นชาวแปรอพยพมากับพี่ชายชื่อเมงจา พ่อท่านรับไว้ช่วยงานอ่ะ
กริยาท่าทางช่างห้าวหาญไม่เกรงกลัวผู้ใด
ความจริงเขาเป็นคนนิสัยดีคบไปนานๆแล้วพี่จะรู้เอง เมงจา เชิญทางนี้
มีเรื่องอันใดจะให้ข้าพเจ้ารับใช้
<laughs> ใครจะไปกล้าใช้คนกำลังไม่สบาย ตอนนี้หายดีแล้วหรือยัง
อ๋อ <laughs> เมื่อครู่นี้ได้ช่วยพลพายหงสาวดีให้อาบน้ำกัน ได้ออกกำลังได้เหงื่อซะบ้างไข้มันก็เลยหาย
เอ๊ะ คนป่า
<laughs> อืม
ท่านก็ ทำให้ปรเตียงพี่ข้าพเจ้าเคืองอีกจนได้
อืม นี่เห็นหน้าปรเตียงพี่ท่านแล้วข้าไม่สบายใจเลย เพราะต่อไปเนี่ย ข้าพเจ้าคงไม่มีโอกาสได้ สนทนากับเชงสอบูน้องท่านตามลำพังอีกแล้ว และเมื่อครู่เนี่ย บิดาท่านก็บอกว่า จะออกป่าไปคล้องช้างแต่เช้าพรุ่งนี้
ก็คงต้องไปหลายวันสิ
คืนนี้ก่อนนอน ข้าพเจ้าจะเข้าไปในสวน จะไปสวดมนต์ภาวนา